มีความดันโลหิตสูงอยู่ทานยาแล้วความดันก็ยังไม่ลดลงนะคะหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องไปดูแลต้องไปปรับเปลี่ยนนั่นก็คือในเรื่องของอาหาร อาหารที่มีโซเดียมสูงก็จะเป็นอาหารที่ทำให้ค่าความดันของเรานั้นยังคงสูงอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารเพื่อที่จะปรับสมดุลค่าความดันของเราให้กลับมาเป็นปกตินะคะเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มเหล่านี้ค่ะวันนี้อ้อมรวบรวมมาให้ทั้งหมด10กลุ่มอาหารที่มีปริมาณโซเดียมสูงที่เราควรหลีกเลี่ยง นะบางทีเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่มีรสเค็มหรือว่าบางอย่างนะคะไม่เค็มแต่โซเดียมก็สูงค่ะอย่างแรกเลยนั่นก็คือกลุ่มของพวกซอสเครื่องปรุงต่างๆค่ะหลายท่านนะคะเวลาทำอาหารชอบใส่เครื่องปรุงเยอะๆนะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาซีอิ๊วผงปรุงรสผงชูรสนะคะหรือว่าซุปก้อนเต้าหู้ยี้เหล่านี้ค่ะก็จะมีปริมาณโซเดียมที่สูงถ้าเกิดว่าเราใส่ปริมาณเยอะมากเกินไปอาหารเราก็จะมีโซเดียมสูงนะถึงแม้ว่าอาหารจะมีรสชาติที่กลมกล่อมแต่ว่าเราใส่เยอะเกินไปโซเดียมก็สูงได้นะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยไปทานอาหารนอกบ้านค่ะยังไม่ได้ชิมรสเลยนะคะแต่ว่าก็ตักพริกน้ำปลาราดตักเครื่องปรุงมาใส่เติมโดยที่เรายังไม่ได้ชิมรส original ที่เขาปรุงมาให้เราแล้วเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะอ้อนเชื่อได้เลยว่าเขาปรุงรสมาแบบหนักหน่วงอยู่แล้วนะคะเพื่อให้อาหารอร่อยเพราะฉะนั้นแล้วเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะชิมก่อนปรุงเนาะเราจะได้ปรับลดโซเดียมได้ค่ะอันนี้คือกลุ่มแรกที่เราควรปรับเปลี่ยนนะเพื่อดูแลค่าความดันของเราค่ะถัดไปกลุ่มที่2นะคะนั่นก็คือซอสต่างๆนะคะซอสเหล่านี้บางทีอาจจะไม่มีรสเค็มอย่างเช่นซอสมะเขือเทศซอสพริกนะหรือว่าน้ำจิ้มสุกี้ไม่เค็มนะกลมกล่อมอร่อยแต่โซเดียมสูงก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะกลุ่มที่3อาหารตากแห้งค่ะปลาแดดเดียวนะคะหรือว่ากุ้งแห้งหมึกแห้งนะคะหรือว่าหมูแดดเดียวที่แบบว่าออกจะหวานนะแต่ว่าเขาใส่เครื่องปรุงมาเยอะโซเดียมก็สูงค่ะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะกลุ่มที่4ก็คืออาหารหมักดองค่ะไม่ว่าจะเป็นผักกาดดองหรือว่าผลไม้ดองนะคะเขาจะใช้เกลือก็เป็นตัวหลักเนาะแล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆนะบางทีเนี่ยมันก็แบบไม่ได้เค็มมากนะมีรสหวานกลมกล่อมแต่ว่าก็มีโซเดียมสูงก็ควรระวังหรือว่าถ้าเกิดท่านใดความดันโลหิตสูงมากๆก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงด้วยนะคะถัดไปกลุ่มที่5นั่นก็คือกลุ่มของพวกขนมถุงขนมซองขนมขบเคี้ยวต่างๆเราก็ควรหลีกเลี่ยงนะรวมไปถึงพวก ปลาเส้นนะบางทีเนี่ยมันรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เค็มมากนะแต่โซเดียมก็สูงเหมือนกันนะคะหรือว่าสาหร่ายอบกรอบนะคะก็รวมไปถึงพวกขนมถุงขนมซองนะคะเหล่านี้ยิ่งโซเดียมสูงมากๆก็ควรหลีกเลี่ยงด้วยค่ะกลุ่มที่6นั่นก็คือกลุ่มของเนื้อสัตว์แปรรูปค่ะพวกไส้กรอกแฮมนะคะหมูหยองหมูยอหมูกุนเชียงนะคะหรือว่าหมูแผ่นเหล่านี้ก็คือเป็นอาหารแปรรูปแล้วนะคะก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารอันไหนที่แบบว่าเก็บได้นานๆก็ควรหลีกเลี่ยงเลือกอาหารที่ปรุงสุกสดใหม่อาหารที่มี shelf life หรือว่าอายุการเก็บสั้นๆนะคะก็จะดีต่อไตของเราแล้วก็ดีต่อความดันของเราด้วยค่ะ กลุ่มที่ 7 ก็คือพวกอาหารกึ่งสำเร็จรูปนะไม่ว่าจะเป็นบะหมี่หรือว่าโจ๊กนะคะหรือว่าข้าวกล่องแช่แข็งที่แบบว่าเราอุ่นร้อนหรือว่าเติมน้ำร้อนเข้าไปแล้วก็นำมาอุ่นแล้วก็ทานได้เลยอันนี้ก็โซเดียมสูงค่ะกลุ่มที่ 8 ขนมที่ใส่ผงฟูค่ะไม่ว่าจะเป็นขนมเค้กนะขนมปังคุกกี้เบเกอรี่ทั้งหลายนะคะมีรสหวานไม่ได้เค็มแต่ใส่ผงฟูโซเดียมสูงเหมือนกันรวมไปถึงพวกซาลาเปาด้วยนะคะ กลุ่มที่ 9 ก็คือน้ำเกลือแร่ทั้งหลายค่ะเหล่านี้นะยิ่งถ้าเกิดว่าความดันโลหิตสูงมากๆก็เลือกดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดหรือถ้าว่ามีโรคไตร่วมด้วยก็น้ำเปล่าในปริมาณที่เหมาะสมกับระยะไตของเรานะคะก็จะดีที่สุดเลยค่ะกลุ่มที่ 10 นะที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อดูแลค่าความดันของเรานั่นก็คือเนื้อแดงค่ะเพราะว่าเนื้อแดงไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็ดนะคะเนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวเหล่านี้นะคะจะมีปริมาณโซเดียมสูงเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์สีขาวก็คือพวกเนื้อปลาเนื้อไก่เนื้อกุ้งนะคะเหล่านี้ก็คือจะดีคือโซเดียมต่ำเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับคนที่มีค่าความดันโลหิตสูงๆหรือว่ามีภาวะโรคไตเสื่อมร่วมด้วยนะคะเราก็เลือกทานเนื้อสัตว์สีขาวในปริมาณที่เหมาะสมนะก็จะช่วยดูแลปรับสมดุลความดันโลหิตของเราแล้วก็ช่วยดูแลไตของเราได้ด้วยนะคะและนี่ก็คือ 10 กลุ่มอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อช่วยดูแลค่าความดันของเราอย่าปล่อยให้ความดันสูงต่อเนื่องนานๆนะคะเพราะถ้าเกิดปล่อยไว้นานๆก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคไตได้ในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้อ้อมก็นำข้อมูลมาแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีไตเสื่อมร่วมด้วยแล้วนะคะก็ควรจะดูแลอาหารแบบเข้มงวดให้เหมาะสมกับระยะไตของเราแต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะเริ่มดูแลตรงไหนอ้อมขอแนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวิตมีสุขเล่มนี้ค่ะรวบรวมสาระความรู้สำคัญไว้แบบครบถ้วนเลยนะคะและนอกจากนั้นยังมีอีก140 เมนูอาหารหวานคาวแนะนำไปด้วยนะคะคู่มือเล่มนี้เป็นขนาด A4 ด้านในปริ้นสีทุกหน้าเลยค่ะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สามารถกดติดตามเพื่อรับสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @aomsarinee หรือที่แฟนเพจ Facebook คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติหรือที่ช่อง YouTube คุณอ้อมสารินีกินดีมีสติค่ะและอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่อ้อมมีการลงคลิปสาระความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ